สวัสดีค่ะ มาเล่น ด่านลาบูบูกันนะคะพอดีว่าแต่งตัวใหม่ก็เลย ก็ไม่ได้เจอกันนานนะคะ ก็เลยมาเล่น พอดีว่าไม่มีเวลาด้วยนะเออไม่มีเวลาว่างก็เลย ไม่ได้มาเล่นนะคะ เพื่อนทำไมเพื่อนโกงอย่างนี้ล่ะ ไอ กดชิปล็อกก่อนถนัด เราชอบลาบูตัวสีขาวมากนะคะ ชอบสีอะไร คอมเมนต์บอกมาด้วยนะคะ เราก็มา
บ่ค่อยเย็นปานใด
ดัด ลาบูกันนะคะ อะ อ้าย ไม่เป็นไรค่ะ
เราขับรถไปโอ้โห
นี่นะคะเราอยากได้ชุดลาบูบูตัวนี้มากเลยค่ะ
มือแทบแข็งครับ
น่ารักค่ะน่ารักไม่ไหวก็
เย็นแห้ง
อยากซื้อแต่ว่า
นะถ้าถุงมือขับรถยังโอ้โห
ไม่มีโรบัคกับเหมือนกับเขานะคะ
เย็นขับรถเขาตั้งไง
อืม เสียใจจัง
ไปจอดรถมือเหลืองมาเลยเขามีเลือด
เสียใจจัง
มือแข็งก็เลย เย็น
เพื่อนเห็นเพื่อนโกงเราก็โกงบ้างนะคะ ลาบูบูตัวสีขาว ชอบมากอะ
ฟัง
ชอบทุกตัวที่เป็นสีพาสเทลอะ
หอยเยี่ยว
ตา นะคะ
เปิดช่องสามสิบเอ็ดให้หน่อยเรื่องหนังมาแล้ว
น้องไป ถ่ายคลิปอยู่ นะคะต่อไป ตะ ชิปล็อกนะ ติอ้า เล่นไม่ค่อยถนัดแล้วค่ะ แบบนี้ เออ
ยาย บ้านมันมีบอล
อืม อ่านะคะ มาแล้วนะคะ
ก็นั่งมี
อ๋อคนแต่งตัวสวยดีนี่ อ้า ได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะคะ อันเนี้ย ไอ้ มีกระโดดตรงกลางเหมือนเดิมแหละ
ไหนกางเกงอีกตัวหนึ่งอะ กางเกงแบบนี้มีไหม
ของน้อง
น้องใส่ได้อยู่
นี่นะคะอ่ะอุ๊ยอ๋อ ต้องกระโดดตรงกลางนั่นเองเข้าใจละ
มันดึง
ฮะ
กางเกงชายของหนูเป็นแบบนี้ก็ดึงใส่ตรงนี้แบบ
ไม่เคยมาเล่นนะคะ เลยไม่รู้
ว่ายังไงวะ
นั่นเอง
ว่าเขาใจ
อึ๊บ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 
มันดึงไม่ขึ้นหรือยังไง
ดึงได้อยู่
ไปเป็นเพลงลาบูบูนะคะ พอดีว่าลดเสียงให้ เสียงจะรบกวนใคร ก็ได้ยินเสียงอยู่นะคะอยู่แว่วๆเนี่ย
ไม่ต้องทำ
ห้องน้ำดิ
จึ๊บ
เออสบายมันเลย
ถ้าไม่บอกว่าสองสามสิบเอ็ดบอก
เออ
ไปเลยเพื่อน มาเลย มาเลย เออนี่
ตัวหรอวะพี่เปิดดูดิช่องสามสิบเอ็ด
สามสิบเจ็ด เปิดโทรทัศน์มานะคะ
สามสิบเอ็ด ไม่สามสิบเอ็ดเลยนะ
สามสิบเอ็ด
อ๋อสามสิบเอ็ด
เลขสามกับเลขหนึ่งอ่ะ
เปิดโทรทัศน์มานะคะ อาอาเพื่อน
เปิดช่องสามคืน
ตรงนี้
ก็คือ
เอา โอเค ไหนก็มาแล้วนะคะ ไม่ค่อยถนัดหรอกด่านเนี้ย ตายบ่อย
อืม
นี่คือคำว่าตายบ่อย ก็ตายบ่อยจริงๆค่ะ ตายบ่อยก็เป็นอย่างนี้แหละ ไปนะฮะ ไอ้ ไอ้ยะ
เดี๋ยว
อ้า คนเล่นไม่ค่อยถนัดเนี่ยแหละค่ะ ถนัดอย่างนี้เลยอะ <coughs>
ออกยาก
มานะคะมานะคะ ถ้า โดนไม่เป็นไรนะคะ ไม่เสียเลือด ช่า
อะไรกับมึงอ่ะ ลืมเอายาไปกิน ทุกวัน
ปะ ปะ โดนอีกแล้ว
แต่ที่จริงมันต้องต้องกินตั้งแต่ตอนนั้นก่อนก่อนคนก่อนหน้าที่มันจะเป็น
ดูสีด่านนี้แหละ ตับไปเลย ใกล้ถึงจุดของเราแล้วนะฮะ
เพื่อต้องห้าหกสองคืนเลยเหรอ เออหัวบ้าง
อ้า
คือนอนกับว่า
โถ คอมเมนต์มานะคะ จะอยากให้เล่นด่านอะไร
เมื่อคืนเป็นอะไร วนเมื่อคืนเลย
คอมเมนต์มาเลยค่ะ
เออ
ไหน
อยากให้เล่นด่านอะไรคอมเมนต์มานะคะ
ท้องเสียเอาน้ำ
เอาด่านที่ไม่อยู่ใน Roblox เท่านั้นนะคะ
มันที่อย่างไร
พอดีว่าไม่ได้มาเล่น Roblox นานแล้วเพราะว่าไม่ว่าง ไม่ว่าง ไม่ว่างมาถ่ายคลิปค่ะ บางทีก็เล่นอยู่แต่ไม่ได้อัดคลิปแค่นั้นนะคะ
อะไร
จ้า ให้ถึงเจ็ดแสนก่อนแล้วค่อยมา ถ้าผู้ติดตามถึงเจ็ดแสนจะมาทำ คิว แอนด์ เอ นะคะ
อิ่มมาก
ไอ้
ข้าวหมดสองจานเลย
ยะ ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนนี่แหละ
โอเคอยู่ข้าว ว่าจะซื้อมาให้ยายอยู่
ยะ อืม น่าจะเอาประมาณถึงตรง เราอยากให้ผ่านถึงตรงไอ อ่า เล่นกันอย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวคลิปหน้าจะ มาเล่น แมปที่คล้ายๆลาบูบูนะคะ แต่เป็นคลายเบบี้นะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
โทรศัพท์ยายเต็มแล้วเหรอ
ชับ
ถอดออกนะ
อะไร ตะวัด หาต้องดูก่อนนะคะว่าจะมีด่านขายเบบี้ให้เล่นหรือเปล่า ตาดาดาดา
ไปฟังนี้นะปิดสนิทได้ได้ดิ ไปฟังนี้มันถึง
จับ ก็รู้สึกว่าเปลืองอยู่นะคะ แต่ว่า มันไม่ค่อย ชอบ ไม่ชอบ ตะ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 จะจะ ได้ไหมนะคะ ตกซะงั้น อยากได้ส้นนี้มากเลยอ่ะ
เมื่อเช้าพายไปตลาดนั้นไหน
แต่ว่ามันต้องใช้ Robux
ไปสองคน
ห้าบาท
ไปฝั่งซื้อมะกวาดไปซื้อมะกวาดมาให้สองอัน
ไม่มี เฮ เฮ
มันขึ้นราคาแล้วมันก็ได้สามร้อยจับอย่างดีได้หนีจ่ายเงินเขาร้อยหนึ่งเขาบอกพี่อันละสี่สิบอ้าวขึ้นแล้วเหรอคุณวะวันนั้นยังมาซื้อสามอันร้อยอยู่เลย ขึ้นราคาคุณวะงั้นเอาสองอันคุณวะ เซ็งมาเลย จะไปเอามาไว้บ้านมาเก็บมะยมไป ถึง
ไม่กดชิปบอกแล้วนะคะ เราจะสุ่มเล่นเอา
อ๋อนี่นะ นี่เหรอ <laughs> นี่บอก
ตา ตา ทับนี่นะคะ เต้วไปเลย
เนี่ย
ไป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  เอ้ยเอ้ยตกตกตก อ้า วันนี้น่าจะไม่ผ่านนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ทำคลิปสั้นนะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคน บ๊ายบาย